แล้ว <laughs> สาธุย่อมือนำเด้ขันย่อมือนำก็ได้แต่มือเท่านั้นแล้ว พี่น้องปกติแล้วพี่น้องมาทำบุญนี่ตั้งจิตตั้งใจมาแล้ว พี่น้องได้บุญตั้งแต่ลงเฮือนมาแล้วนี่ครับ แต่ว่ามันบ่ทันได้เต็ม หมายความว่าการที่สิเฮ็ดบุญเต็มได้ก็ต้อง เฮ็ดจริงทำจริงนะครับทำบุญจริง ออกจากบ้านจากซองมาบางคนก็ได้มักฟักบักแป้งบักแตงบักตนได้วัตถุท่านต่างๆดอกไม้ธูปเทียนอันใดก็ตามมาสมทบกับทางวัดนี่นะครับเพิ่นเรียกว่าคนมาทำบุญโดยเฉพาะ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็ได้แต่เงินมา กันมาฮอดมาถึงแล้วก็ตรงไปเลยทั้งคณะกรรมการมองเพิ่นให้บูชาผ้าไตรเลยครับพี่น้องนะครับไปบูชาผ้าไตรก็ถือว่าพี่น้องได้ตั้งจิตตั้งใจมาทำบุญแล้วได้คำ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องหามาได้ด้วยหยาดเหงื่อแรงงานเป็นบุญเป็นกุศลพี่น้องครับแม่นสิหน่อยสิหลายบ่เป็นหยังครับพี่น้องเพิ่นก็ยังบอกว่ามีเงินน้อยทำน้อยค่อยๆสร้าง แต่บางครั้งตัวเรานี่ก็หามีไม่ แม้ฐานะจะขัดสนก็อย่าจนใจ มีเท่าไหร่ทำบุญไปบ้างก็ยังดีอ่ะพี่น้องจะนั่งเลยครับนั่งเลยครับอายกพาขึ้นมาเนี่ย ยกพาขึ้นมาใส่ขอดศอกพนมมือไปก่อนนะครับพี่น้องจะนั่งเลยครับนั่งเต็มแล้วนอกนั่นก็ยืนเอายืนก็ได้ครับแต่ว่ารองเท้าพี่น้องถอดไปด้านนอกนี่เด้อรองเท้าอย่าไปหลงของกันนะอย่าไปหลงของคนอื่นเพราะว่าคนมีหลายระดับคนมีหลายคนจิตใจต่างคนใหม่ต่างป้องพี่น้องตั้งใจบางคนกะมาผ่านบุญก็มีบางคนก็ตั้งใจมาทำบุญก็มีครับพี่น้องพยายามจื้อของเจ้าของแน่เด้อรองเท้า เอาตอนนี้พร้อมแล้ว พี่น้องยกผ้าไตรขึ้นแล้วพร้อมแล้วก็ว่าตามโฆษกเลย สาธุ ผ้าไตรจีวร พร้อมดอกไม้ธูปเทียนทอง ของข้าพเจ้านี้ ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ดุจดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ขอบูชาแด่พระพุทธ บูชาแด่พระธรรม น้อมนำถวายแด่พระสงฆ์ ด้วยจิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้คาดแคล้วจากบ่วงมาร ขอให้พบศาสนา พระศรีอาน ในอนาคตการ เบื้องหน้าโน้นเทินสาธุสาธุสาธุ เสร็จแล้วครับพี่น้องเอาพี่น้องเชิญลุกขึ้นมาเนี่ยไปแห่ได้ เชิญร่วมแห่ผ้าไตรให้